สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะอีกกับผมกาวินห้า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 กันอีกรอบนะครับตรงนี้ เราอยู่ในคอนเทนต์ไรเดอร์กันอีกรอบนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะผมมีคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าผมจะทำมานานแล้ว ตั้งแต่แบบประมาณปีก่อนนะครับ เอ่อคือผมคลิปปีก่อนจะมีคลิปหนึ่งครับ คลิปที่ผมเปิดกลุ่มสุ่มการ์ด ยี่สิบ ใบนะครับไรเดอร์ Ganbaride นะครับ ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าผมอาจจะผมน่าจะบอกนะ ผมน่าผมน่าจะบอกว่าอาจจะมีในอนาคตผมจะทำคลิปที่ว่า ผมเนี่ยโชว์คอลเลกชัน Ganbaride ของผมตอนเด็กๆนะครับ ซึ่ง Ganbaride แบบไหนก็ Ganbaride แบบยุคโฟเซโอสดับเบิลเลยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเก่ามากนะครับ แต่ก็ ตอนมีมีตู้เกมมันจะเป็นตู้เกมมาไรเดอร์นะครับ ก็ตอนมาเมืองไทยผมก็ เริ่มมาเล่นนะครับ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนมันหายไปเลย นะครับ ซึ่งการ์ดนี้ถือว่าอายุเก่าแก่มากนะครับพร้อมกับแฟ้มด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมาโชว์นะครับว่า จะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คอลเลกชันผมเป็นไงก็ ไปดูกันเลยครับผม ก็นะครับแฟ้มนี้นะครับเป็นแฟ้มที่เอ่อ ผมขอเอ่อผมขอซื้อมานานนะครับ ก็ เริ่มผมเริ่มมีการ์ดเยอะปุ๊บผมก็อยากมีที่เก็บการ์ดแล้วผมก็เลย ขอแม่ซื้อแฟ้มนี้มานะครับ ก็ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะมีการ์ดอะไรบ้าง เพราะว่าผมจัดเรียงตามอ่าไรเดอร์เก่าไปถึงใหม่นะครับโอเค แบบแต่มันก็อาจจะผิดบางครั้งบ้างแหละเออเพราะว่าแบบมันผมได้มาใหม่อะไรประมาณนั้นโอเคนะครับ ซึ่ง นี่นะครับหน้าแรกก็อลังการแล้วครับ การ์ดพวกนี้ก็มีรอยยับอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับ ก็ อ่ะ ถ้าผม ผมก็จะไล่เรียงประมาณนี้ไล่เรียงตามนี้เลย ก็คือ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม Riderman X Amazon นะครับ ก็ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงแบบ Double Fourze อะไรประมาณ Double O Fourze อะไรประมาณนั้น ก็นะการ์ดสองใบนี้นะครับอ่าเป็นการ์ดที่ติดกันนะครับ ก็ อ่าสวยดีนะครับ ส่วนการ์ดพวกนี้ครับ อ่าก็ เป็นอย่างอะไรประมาณนั้น ขอย้ำอีกทีนะครับว่าการ์ดพวกนี้เก่ามากๆนะครับ ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่ครับ อ่ะไม่น่าต่อไป อ่าต่อไปก็จะมีการ์ดด้านล่างนะครับ ที่ใส่ไว้ข้างหลังนะครับ นี่นะครับเป็น วี สาม วี สาม แบบรุ่น Decade ใช้กับเข็มขัด Decade นะครับ แล้วก็มีการ์ดสีเหลืองการ์ด Power Up นะครับนี่อันนี้ใน Amazon ใน X ใน วี สาม ใน วี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ วี หนึ่ง อีกอันหนึ่งเป็นเวอร์ชันแบบคล้ายๆวาดรูปนะครับนี่ อ่ะแล้วก็มา เอ่อ phase ต่อไปนะครับ Stronger นะครับ หลังจาก Amazon Stronger แล้วก็การ์ดโชวะเดียวที่ผมไม่มีนะครับ ก็คือ Sky Rider นั่นเองนะครับ ก็อยากเคยอยากได้มานานแล้วก็ก็ไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่าใครไม่รู้นะครับ มันก็พอเล่นจบ พอเล่นตู้เกมจบปุ๊บมันก็จะสุ่มการ์ดมาให้นะครับ แต่ก็ไม่ได้สักที ผมเคยลืมเอาการ์ดผมมาเล่นแล้วมีพี่คนหนึ่งเขายืมให้ยืมการ์ด Sky Rider ผมก็ดีใจ แต่ก็ต้องคืนเขาไปนะครับ อ่า ก็ครับ Stronger Super One ซีคอร์ส Black Shadow Moon อ่า Black อาร์ เอ็กซ์ ก็คือการ์ดพวกนี้ของจริงหมดแล้วผมเอามาให้ ของจริงหมด แต่การ์ดค่อนข้างจะแบบ เอ่อ ยับนิดนึงนะครับบางแค่บางการ์ด แต่บางการ์ดก็ยังดูใหม่เอี่ยมนะครับ การ์ดพวกนี้ไม่รู้แพงหรือเปล่านะ อาจจะแพงแค่บางการ์ดนะครับ แต่คือมันก็ไม่ค่อยมีคนชอบหรอกของมันเนี้ยครับ โอเคฮะต่อไปนะครับ อ่ะมาดูด้านล่างกันก่อน จะมีคุกะนะครับ แบบ อันนี้คือเป็นการ์ดพวกนี้ครับ คือการ์ดที่พวกผมได้มากับเข็มขัด Decade คือแต่แต่ก่อนเข็มขัด Decade มันไม่ใช่พลาสติกไงมันการ์ดมันเป็นกระดาษนะครับ ก็อัน อันนี้นะครับเอ่อ ดี เอ็น Complete Form Final Attack เอ่อทำไมตาย Decade นะครับ นี่ Final Form คุกะนะครับ Final Form ที่แยกเอาแยกหลังอ่ะ
ちょっとくすぐったいぞ。
เออก็น่าจะเจ็บปวดนะครับ อ่ะ อันนี้ตัวในอากิโตะนะครับ เอ่อ ถามว่าผมรู้ได้ไงก็ ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ผมแค่ดูจากด้านหลังแค่ แค่นั้น <laughs> มันมีสัญลักษณ์อากิโตะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้ขอโทษครับ ผมเผลอข้ามหน้าไปข้าหน้าหนึ่ง <laughs> โอเค ก็มีเอ่อไปเลยเลยนะครับ มีมีร่าง Black นะครับ เป็นการ์ดเหลือง อันนี้ใน แซด โอ นะครับ การ์ดเหลือง Black แบบวาดรูปนะครับ Amazon Stronger Stronger แบบวาดรูปนะครับ ข้างบนจะเป็นผมอันนี้ผมไม่ไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่นะ ที่ผมเอา Decade มาวางไว้หน้าสุดนะครับ ก็นี่ Decade นะครับอ่า ดี เอ็น Complete Form อันนี้เป็นการ์ดทองนะครับ เห็นได้นะครับจากอ่าตัวอักษรนะครับ อันนี้คุกะอ่าร่างอะไรไม่รู้จำไม่ได้ร่าง Ultimate ละเอ่อคุกะ Dragon Form นะครับอากิโตะแล้วก็ จี สาม เอ็กซ์ นะครับ อันนี้คือตอนเด็กๆผมอ่ะผมเล่าอ่ะตอนเด็กๆจะมีพี่โรงเรียนผมเนี่ยจะมีพี่คนแบบหลายๆอ่าร้านนะครับ มาขายหน้าโรงเรียนจะมาขายของขายไอติมขายของเล่นอะไรครับแล้วมีพี่คนหนึ่งอ่ะเขายกแฟ้มมาแบบอย่างใหญ่นะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็มีแต่การ์ดไรเดอร์ Ganbaride นี่แหละ แล้วผมก็บางการ์ดผมก็ซื้อนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่าถึงถึงผมซื้อจากพี่คนอื่นคนก็ก็นานอยู่สมควรพอสมควรแล้วนะครับ ประมาณแบบห้าปีแล้วอะเอาเพราะว่าเพราะว่าหลังจากนั้นแบบโรงเรียนเขาห้ามซื้อของนอกโรงเรียน ก็เลยไม่ได้เอ่อทำต่อนะครับ ไม่ได้ซื้อต่อไม่ได้ซื้อต่อ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่แนวนอนกันแล้วนะครับ ก็เอ่อน่าจะตัดต่อได้ง่าย ๆขึ้นนะครับ <laughs> จะได้แบบไม่ต้องเห็นแบบไอ้เบอร์เบอร์อะไรแบบข้างๆเนาะเออเอ่มโอเค ก็ต่อไปนะครับมากลับมาหน้าเดิมนะครับ ก็ข้างบนนะครับ มี หลังจากนั้นต่อมาก็มีอ่าอาคิโตะนะครับ ก็มี เอ่อริวคิไนท์โซดานะครับ เอ่อโอจาไฟไฟบัตเตอร์นะครับ ผมชอบดีไซน์การ์ดมากเลยนะ โดยเฉพาะอันนี้ ไฟอย่างเท่ อ่ะ ต่อมาครับ อันนี้ก็ไฟบัตเตอร์นะครับ ไฟโอจาริวคีนะครับไนโซดานะครับ ก็อย่างที่ว่าคือเอ่อ ก็มันจะมีตัวเดียวกันเนาะแต่แค่การ์ดแค่แบบมันรูปไม่เหมือน มันรูปหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ โอเคต่อมาครับเบดเบคิงฟอร์มกาเลนนะครับ อันนี้ ตอนเด็กๆผมชอบงงว่า ทำไมมันกลับหัว <laughs> เอ่อ อ่าฮิบิกินะครับฮิบิกิร่างแดง ร่างแดง เอ่อผมจำชื่อไม่ได้อะคาบุโตะอ่ะ ต่อไป ฮิบิกินะครับเอ่ออิบุกิคาคาบุโตะ คาบุโตะเบลด Final Form เบดนะครับ อันนี้ครับอ่าการ์ดการ์ดติดกันอีกแล้วนะครับ ก็คือเป็นแบบรูปติดกันนะเห็นขาคิกคอปเปอร์นะครับ มาตรงนี้ก็เขียนพันชอปเปอร์ไปตรงนี้นะครับ พันชอปเปอร์คิกคอปเปอร์การ์ดแท็กนะครับ การ์ดนี้ผมยังชอบ เอ่อแต่ผมว่าซื้อจาก พี่คนขายก็ไม่กี่อันหรอก ส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ดที่แบบผมชอบนะครับ อย่างเช่นอันนี้การ์ดแท็กกับดาคาบุโตะนะครับ ส่วนที่ที่เหลือความจริงแล้ว most of them ก็คือ ส่วนใหญ่ก็ผมก็เก็บจากตู้เกมแหละ ไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปย์ขนาดนั้นตอนเด็กๆอ่า อ่า ริว ชื่ออะไรนะ เต่าอะไอเต่าอะ <laughs> เดนโอนะครับ อันนี้เป็นการ์ดสีเงินนะข้างหลังก็จะเป็นสีเงินอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นการ์ดหายากอยู่อ่า ซิโรโนะนะครับเดนโออ่าเดบี อ่าดีเค Final Form คาบุโตะ Final Form แล้วก็เซกเตอร์นะครับ ข้างบนนะครับคิบะ สีเงินนะครับแล้วก็นิวเดนโอไอหมี อ่าคินทารอสทีมใช่ไหมคินทารอสใช่ไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อิกซะ อ่าคิบะอ่าร่างรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็คิบะ Emperor Form ทำไมมันทำไมมันออกมานิดนึงวะ ใส่เข้าไป โอเคครับต่อไป คิบะเซโลนอสนะครับอ่าเดโนแอคฟอร์มริวคีนะครับเห็นไหมบอกแล้วว่ามันมันอาจจะไม่ได้เรียนเรียงทุกอัน แต่ก็เพราะว่าแบบอันผมก็เพิ่งได้มาใหม่นะเพราะว่ามันก็ บางอันผมก็เพิ่งเพิ่งเอามาใส่ตอนที่ผมสุ่มจากสุ่มการ์ดจาก คลิปก่อนนั่นนี้นะที่คลิปผมเปิด เปิดการ์ดสุ่มนะครับอ่ะโจ๊กเกอร์ double นะครับอ่า Extreme แบบมีปีกนะครับ อ่า Accel Booster นะครับอ่า Accel Trial Dark Kiba อ่า ต่อ Dark Kiba Accel Trial Oat อ่านี่ครับ อันนี้ผม trade กับเพื่อนก็คือ ผมมีการ์ดอะไรซ้ำก็เอาไปให้เพื่อนคนอื่น แล้วก็เพื่อนคนอื่นก็เอาการ์ดซ้ำให้ผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่น Ganbaride คนเดียวหรอก <laughs> อ่า อันนี้ครับ Metal Luna double นะครับ แล้วก็ double แบบอากิโกะ อันนี้ Extreme ธรรมดานะครับ ข้างบนสเกล เออ่าเอทานอลโอ๊ต อืมโอ๊ตอืม ร่างฟ้า โอ้โอ๊ตร่าง ร่างเทา ผมรู้สึกว่าเหมือนผมผมไม่เคยดูโอ๊ตมาก่อน แต่ผมแค่จำไม่ได้แหละมันแบบ อ่าอันนี้ซังโกโซ แล้วก็อันนี้นะครับโอ๊ตอ่าชีต้านะชีต้าอ่า มันเป็นแบบครึ่งหนึ่ง ตัวกับขาเป็นเหลืองแล้วก็ส่วนตัวยังเป็นอ่าแดงอยู่นะครับ <laughs> อ่าร่างเต่านะ <laughs> โอ้ ผมตั้งชื่อแต่ละอันนี่อ่าโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ตสกาวสกาวนะครับ โอ๊ตอิมาจินนะครับ อ่าแล้วก็โอ๊ตอ่าโอ๊ตเต่า <laughs> โอ๊ตพูโทเทล่านะครับอันนี้เป็นการ์ดทองอีกการ์ดหนึ่งครับอ่าโฟเซ่อันนี้ก็การ์ดทองเหมือนกันนะครับ อ่าโฟเซ่ก็เบิร์ดนะครับ อ่า อ่าคือ ส่วน ตอนเด็กๆเนี่ยผมเล่นที่ ตู้เกมที่พระรามสามนะครับแล้วก็หลายๆที่แต่ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นที่พระรามสามเพราะว่ามันอ่านการ์ดได้หมดนะครับ เพราะบางการ์ดก็อ่านไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่รุ่นเดียวกัน แต่ก็ผมเคยมีแบบคล้ายๆเป็นแบบ ตีรี่อะ ยังไงอะแบบความคิดว่าถ้าผมไปเล่นที่พระรามเก้าพระรามเก้านะพระรามเก้าผมจะได้แต่การ์ดดีๆนะครับซึ่งถามว่าผมไปเล่นพระรามเก้าแล้วได้อะไรนะครับนี่ได้ Imagine กับ New Den O นะครับ New Den O อยู่ไหนวะเออนี่ไง <laughs> แล้วผมก็แบบเฮ้ยนี่มันการ์ดแบบไม่เคยมีมาก่อนต้องเอาต้อง ก็อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคไปหน้าต่อไป ทาจาดอ นี่ทาจาดอโฟเซ่นะโฟเซ่อันนี้รั่วช่วงช่วงที่โฟเซ่ออกมานะครับโฟเซ่โฟเซ่โอ๊ตการ์ดทองนะครับโฟเซ่กับตาโอ๊ตเต่านะครับแล้วก็ก็ โอ๊ตทองการ์ดทองอีกอันหนึ่งนะการ์ดทองน่าจะเป็นการ์ดที่แบบแพงๆหน่อยนะครับแต่หลังๆเนี่ยมีแต่การ์ดทอง เนี่ยโฟโฟเซ่การ์ดทองโฟเซ่ Electric นะโฟเซ่ Electric การ์ดทองโฟเซ่ Fire การ์ดทองนะครับโฟเซ่ Fire โฟเซ่ Electric การ์ดทองอยู่แล้วนะก็แบบการ์ดทองผมว่าสวยดีนะ อ่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยยับด้วย อ่ะ ต่อมานะครับอันนี้ มาอันที่ผมชอบที่สุดละ นี่นะครับการ์ดนี้เลยผมจะเอามาให้ดูนะครับมันเป็นอันนี้การ์ดผมซื้อจากพี่พี่อ่าคนขายเหมือนกันนะครับ การ์ดนี้ครับการ์ดโฟเซ่กับไรเดอร์ทุกตัวนะครับ อ่า ตั้งแต่โชวะจนถึงโฟเซ่เลยนะครับก็ ผม คิดว่าการ์ดนี้สวยดีนะครับก็แล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างอย่างดีนะครับก็ เอ่อพอมารุ่นโฟเซ่ปุ๊บมันจะมีแบบตรงเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับอ่าต่อไปมียานของโฟเซ่มีไอหมีแพนด้าในโอ๊ตนะครับเอ่อโฟเซ่โฟเซ่โฟเซ่นะครับ ก็อันนี้นะครับมาหลังๆแล้วผมก็อันนี้คือเพิ่งแบบเอามาใส่อะไรประมาณนั้นแต่ ไม่หรอกอันนี้คือใส่ก็ใส่นานแล้วแหละแต่คือ หลังหลังจากผม เอาการ์ดมาใส่ในแฟ้มอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือก็คือการ์ดพวกนี้ก็ยังนานมากแล้วอยู่ดีนะครับ โอเคอ่าอาคิโตะ Shiny นะครับคูบุโตะ Hyper เดนโอไคแม็กนะครับคูกะไททันอ่าไฟเอ็กเซลโมทาโร่นะครับ อันนี้ผมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ก็ว่าที่ว่าเอ่อผมเล่นกับพี่ผมนะครับ แล้วก็อ่าพี่ผมได้การ์ดโมทาโร่ผมได้การ์ดเดิมเลยวันนั้น แล้วก็ผมก็อยากได้โมทาโร่มาก เพราะว่าผมยังไม่มี แล้วผมก็ ซื้อจนกว่าจะได้ อืม ก็ได้ป่ะ หน้าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือมีอ่าเดนโออ่า Final Form นะครับไฟเอ็กเซลอากิโตะ Shining การ์ดทองนะอันนี้ส่วนอันนี้ผมชอบอันนี้ผมผมอันนี้ผมมีหลายใบด้วยอ่าอากิโตะ Final Form นะครับ ไคสะ แล้วก็อากิโตะ Burning นะครับ นั่นก็คือคอลเลกชันเอ่อที่ผ่านมาอ่าอ่าเกือบหกปีหกห้าหกปีคอลเลกชันนี้นะครับห้าหกปี ซึ่งก็น่าจะมีมูลค่าพอสมควรนะครับสำหรับผมแล้วก็อ่าสำหรับผมก็ครับสำหรับผม <laughs> จริงๆผมมีอีกหลายแฟ้มเลยแหละแต่แค่ว่าแฟ้มนี้เป็นแฟ้มใหม่นะครับ อันนี้มีแค่อันนี้นะที่เป็นอันเก่านะครับ เห็นได้จากความอ่าการที่มันขาดนะครับนี่ <laughs> ส่วนพวกนี้นะครับผมถามว่าใส่ถามใส่อะไรก็ใส่ Ganbaride เหมือนกันนะครับอ่ายังไม่ใส่ <laughs> อ่าใส่ Ganbaride เหมือนกัน อันนี้ก็คืออันที่ใส่อันใหม่นะครับ เพราะว่าอันนี้เต็มอันนี้เต็มแล้วนะครับ ก็เลยมาใส่อันนี้แทน อ๋อ เออ อันนี้พวกนี้การ์ดก็การ์ดเก่าเหมือนกัน ดี เอ็น นะครับไซก้าไลออทูเปอร์เพนไฟนะครับเนโฟเซอิโตเบอร์นิ่งคิบิกิ Final Form ไฟ Final Form ดิวคิ Final Form อันนี้คือพวกที่ไม่มีที่อยู่ในแฟ้มนี้นะ <laughs> ผมก็เอามาใส่ในแฟ้มนี้ ส่วนที่เหลือก็คืออ่าอันที่ผมเพิ่งสุ่มได้นะครับหรือเปล่าใช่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 นี่ครับที่ผมเพิ่งสุ่มสุ่มที่ผมสุ่มได้ในอ่าคลิปอ่าเดี๋ยวลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกัน แล้วก็เอาพวกนี้ได้ครับพวกนี้ ก็บางตัวผมก็อยากลองนะว่าแบบ ถ้าเอาไปใส่ในตู้เกมแล้วมันจะแบบยังไง เพราะว่าผมก็แบบมีบางตัวที่ผมก็แบบอยากรู้อยู่เหมือนกันอย่างเช่นแบบ อย่างอย่างเช่นแบบไอเนี่ยไอไอ วี หนึ่งปลอมเนี่ยไอ วี หนึ่งช็อกเกอร์เนี่ยผมก็อยากรู้ว่ามันในเกมมันจะเป็นไงนะก็มีโซโดรากิคาริสอะไรแบบเนี้ยถ้ามันยังมีอยู่นะ เออ ผมก็ไม่รู้เขาจะเอาออกไปทำไมเนาะเกมมันก็สนุกดีนะ แต่แค่มันภาษาญี่ปุ่นแหละ แล้วก็อ่านี่นะครับที่เหลือ ดูให้เต็มที่นะครับนี่ นี่การ์ดเก่านะครับ การ์ดสองอันนี้การ์ดเก่า อ่า ตัวขนาดผมสุ่มมาขนาดนี้ผมยังไม่ได้สกายไรเดอร์ ผมก็ยังไม่ได้สกายไรเดอร์อยู่เหมือนเดิม นี่ ผมรู้สึกว่าหลังๆนี่แบบ อ่าดาร์คคาบุโตะเยอะนะ <laughs> เรามีอากิโตะโดดเดี่ยวอยู่ข้างบนนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปผมมาอ่า เรียกว่าไง โชว์เหรอรีวิว ของ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ รับชมกันมานะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์ไรเดอร์แบบนี้อีกก็บอกกันมาได้นะครับ ก็ หรือใครมี Ganbaride เหมือนกันก็บอกกันมาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อน Salute my friend.